ช่วงเนี้ยเนี่ยเฟนเดอร์ทำงานหนักมากเลยหลับไม่ค่อยเต็มอิ่ม เลยไปเจอตัวช่วยที่ทำให้หลับสนิทเหมือนได้นอน 8 ชั่วโมง
Lunio Quantum Max
ที่นอนยางพารา Ultra Hybrid สุดยอดที่นอนเทคโนโลยีล้ำเย็นสบายหลับสนิทเต็ม max 8 ชั่วโมง เป็นที่นอนรุ่นใหม่ล่าสุด สเปคจัดเต็มมาแบบ max อัปเกรดล้ำกว่าเดิม วัสดุ 6 ชั้นหนาสะใจ 10 นิ้ว ชั้นที่ 1 เนี่ยคลุมด้วยผ้า Wave Cloud Fabric ถักทอหนาสุดๆ นุ่มฟูทนทานกว่าเดิม ระบายอากาศดีมากๆ
ชั้นที่ 2 เป็นยางพาราธรรมชาติแท้
มั่นใจในเรื่องการรองรับสรีระลดอาการปวดหลัง แถมป้องกันไรฝุ่นเชื้อราและแบคทีเรียอีกด้วย ชั้น 3 เป็นชั้นโฟม เพิ่มการกระจายน้ำหนักลดแรงกดทับได้ดีมากๆ
ชั้นที่ 4 เป็น Body Sync Smart Support Foam
ช่วยลดความร้อนส่วนเกินนอนหลับสนิทมากขึ้น ชั้น 5 Pocket Spring อัปเกรดขึ้นมาจาก 7 เป็น 11 โซน ชั้นที่ 6 ผ้าคลุมฐาน Protective Max Cover ป้องกันสิ่งสกปรกยืดอายุที่นอนไปอีก 10 ปีเลย วันแรกที่นอนก็คือหัวถึงหมอนหลับเลย อันนี้พูดจริง ๆ จากใจนะ คือเฟนเดอร์เป็นคนมีก้นใช่ไหม แล้วบางทีถ้าเรานอนเตียงเก่า หลังอาจจะไม่ติดที่นอนใช่ปะแต่พอลองใช้ตัว Lunio Quantum Max เนี่ยแล้วอะหลังอะจะติดเตียงเลย แล้วก็ก้นเราจะยุบไปกับเตียงแทน ซึ่งมันทำให้เรานอนได้สบาย เราอยากกลับมานอนซ้ำๆทุกวัน นอกจากเนี้ยเฟนเดอร์ก็ลองกระโดดบนเตียง คือถ้าสมมติเรานอนดิ้นหรืออะไร คนที่นอนข้างๆเราเนี่ยจะตื่นไหม นี่เฟนเดอร์ทดสอบให้ดู แค่เอาแก้วมาวางแล้วกระโดดข้างหลัง คือน้ำยังไม่หกเลยอะทำได้ยังไง เจ๋งมาก ถ้าใครสนใจเนี่ยที่นี่เขาก็รับประกันสินค้านาน 10 ปีนะผ่อน 0%นาน 10 เดือน จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ตอนเฟนเดอร์ได้มาก็ให้เขายกเตียงเก่ากลับไปด้วย แล้วก็ได้เตียงใหม่ ใครสนใจก็สามารถทักไปที่เพจ Lunio ได้เลย